แม่ใหญ่อันนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ อู้ บาดคือโพดแท้ อุ้ยบานครับผม
อืม
อู้ดะ
บ้านบ่เห็นมัน
บาด อย่า อุ้ยพี่น้องเอ้ย แดงจึงครึ่งกับผมบุญ อู้ได้การละงานนี้ เสร็จนั่งอันนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยคุณ
แม่ใหญ่อันนี้
โอ้ไม่ใช่อันนี้
เออ ว่าบ่ม่วน
โอ้ยหมอหาเห็ดพี่น้องเอ้ย จัง จังเป็นจังครับผม คุณ
ปิดแต่มันบาน ว่านบ่เห็น
อืม โอเคครับผม สุดยอดแล้ว